สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลียนะคะ มีนโยบาย Relax ค่ะ ให้กับประชาชนนะคะ เราสามารถออกมาข้างนอกได้นะคะ Outdoor เนี่ย เราสามารถมีเพื่อนออกมาทำกิจกรรมได้นะคะ Outdoor 10 คนค่ะ แล้วก็ไปหาเพื่อนไปทานข้าวนะคะ ได้นะคะ 5 คนค่ะ ไม่รวมคนที่อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้เราก็เลยมาหาเห็ดค่ะ มาดูเห็ดค่ะ ป่านี้ไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ ก็บรรยากาศก็เงียบๆ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพุธนะคะ คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เรามาดูค่ะ ก็เห็นนะคะเนี่ย อันนี้ Sleepy Jack นะคะ ออกมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ป่าจะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ก็คือปิดประเทศเนี่ยมา 2 เดือนนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้ เราก็ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้ป่าเนี่ยเข้าไม่ได้ เข้าป่าไม่ได้ เพราะว่าเราติดโควิด-19 กันนะคะ ประเทศเรามีโควิด-19 รัฐบาลก็เลยสั่งห้ามให้ผู้คนเนี่ยออกนอกบ้านนะคะ ถ้าไม่จำเป็น ไม่ให้ไปในสถานที่ที่มันไม่สมควรที่จะไปนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ที่เราได้ออกมาจากที่บ้าน ไปเยี่ยมแม่ ไปเยี่ยมแม่ย่านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาป่าค่ะ มาดูเห็ดกันนะคะ เห็ดออกเยอะค่ะ มีร่องรอยคนตัดเห็ดนะคะ เยอะอยู่ แต่เราจะเลือกเอาเฉพาะออกดอกอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็อ่อนนะ แต่มีคนตัดไปแล้ว เราก็เดินดูเรื่อยๆนะคะ ไปกันค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยได้มาป่า เย้ไปกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ เราจะเอาเฉพาะดอกเล็กๆนะคะ ดอกแก่ๆเนี่ยมันกินไม่อร่อย ปล่อยไว้เป็นเชื้อ อย่างเงี้ยค่ะ อ่อนๆนะคะ อ่อนๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปล้างค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ เจอเป็นแบบ Family นะคะ อุ้ยดึงขึ้นมา Oopsie ว้าว นี่นะคะ ได้นะคะ อ่อนๆ เห็ดผึ้งเนยนะคะ ดอกนี้ไม่เอาเก็บไว้ ไปต่อค่ะ นี่นะคะ รอยผึ้ง นี่นะคะซากเห็ดผึ้งค่ะ <laughs> ไม่ใช่ซากค่ะ นี่นะเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเนย ตายไปแล้วก็เยอะ ก็คือแบบมันแก่แล้วอะค่ะ มันยังไม่ตายอ่ะ มันแก่ มันเก็บไม่ได้ นี่นะคะ อันนี้ก็ใหญ่เกินแก่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูในนี้ อันนี้ได้ค่ะ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ ค่อยๆเก็บไป นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย <laughs> นี่นะคะ เราเอาอันเล็กๆค่ะ อันเล็กๆมันอร่อยกว่า อ้าวทิ้งมีดเฉยเลย <laughs> อันนี้ค่ะ น่าจะได้ โอ้ ไม่ได้ แก่ไป ต้องเอาอ่อนๆนะคะ ถึงจะอร่อย แล้วเวลาที่เราเอาไปทำกินเนี่ย เราต้องไปลอกสีน้ำตาลเนี้ยออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ทิ้งน้ำหนึ่งน้ำนะคะ แล้วเราถึงทำกับข้าวได้นะคะ ไม่งั้นเราจะดีท็อกนะคะ เห็ดชนิดนี้เหมาะสำหรับดีท็อกนะคะ ค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ แต่มันค่อนข้างแก่แล้วอะเอา อันนี้ ได้ไหม คงไม่เอาค่ะ ปิดป่านานไปหน่อย กลับมา เห็ดแก่แล้ว <laughs> ไปต่อค่ะ ไปต่อ เจอเบบี อันนี้ได้ค่ะ โอ้ อันนี้แก่แล้ว เห็ดนะคะ เห็ดแก่แล้ว วันนี้สงสัยไม่ค่อยได้แล้วค่ะ เรามาดูลาดเราไว้ก่อน นี่ค่ะ โอ้โห เห็ดแก่หมดแล้ว มืดแล้วด้วยค่ะ เห็ดผึ้งเนยของเรา แก่หมดแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ แก่หมดแล้ว Oops. ได้แค่นี้เองค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะ ที่เมลเบิร์นมันเป็นช่วงฤดูปลายฤดู autumn นะคะกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว เงียบมาก เดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีแต่เห็ดที่แก่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะ แต่จะไปวันหลัง เดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันใหม่นะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Have a good day ค่ะ